สวัสดีค่ะราศีตุล สวัสดีราศีตุลในเดือนพฤษภาคม 2568 MALI TAROT แม่หมอพลังบวกค่ะขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศที่มองเห็น MALI TAROT นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามจากท่านผู้ชม ทั่ว ทั่วทั้งไทยและต่างประเทศ จะบอกว่ายังไงดี ก็จะมีหลายประเทศนะคะที่มีแบบว่าคนไทยเราไปอยู่ แล้วท่านผู้ชมหลายๆท่านก็มองเห็น MALI TAROT ก็เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยทั้งในประเทศไทยด้วยที่แบบติดตามกันมาตลอดไม่ทอดทิ้งกันเป็นกำลังใจให้กับ MALI TAROT วันนี้ใครที่เป็นราศีตุลลัคนาราศีตุลหรือว่าอยากส่องราศีตุลเชิญค่ะ ขออภัยที่เดือนที่แล้วทำคลิปไม่ครบ12ราศีนะเดือนที่แล้วทำถึงแค่ราศีสิงห์ เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดี ก็เลยทำคลิปไม่ครบแต่เดือนนี้ จะทำให้ครบนะคะเดือนพฤษภาคมจะลงให้ครบทั้ง12ราศี ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยดลบันดาลนะคะบอกกล่าวราศีตุล ราศีตุล ผู้ที่เกิดในวันที่14ตุลาถึง14พฤศจิกายนนี่แหละ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าวว่า ในเดือนพฤษภาคม ชาวราศีตุล จะมีอะไรเกิดขึ้นมีโชคมีลาภเรื่องสุขภาพเป็นอย่างไร เรื่องความรักเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แม่หมอลองตั้งกล้องในลักษณะแบบนี้คือทุกท่านก็จะได้เห็น ไพ่ที่เปิดให้ดูทั้งหมด10ใบ ได้เห็นไพ่ชัดๆเลย ไม่ต้องเห็นหน้าแม่หมอเพราะไม่รู้จะให้ดูไปทำไม <laughs> เพราะหลายๆคนก็ต้องอยากดูไพ่อยู่แล้ว ก็ตั้งกล้องในมุมนี้เลยในมุมสูงคือแบบ เห็นกันทุกใบนะคะ10ใบนี่คือเห็นเลย พลังงานของราศีตุล10ถ้วย10ถ้วยพักนี้เนี่ยจะมีความสุขมีความอบอุ่นอยู่กับครอบครัว เดินทางพักผ่อน ดูแลครอบครัวดูแลซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะคือเป็นกำลังใจให้กันอยู่ร่วมกัน หรือไม่ก็ช่วงนี้ก็จะมี ถ้าใครที่แต่งงานสำหรับชาวราศีตุลนะ จะมีบุตรค่ะ จะมีบุตร จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ยิ่งอยู่ ยิ่งมีชีวิตครอบครัว ชาวราศีตุลก็จะพบกับความสุขคือเหมือนกับมันถูกเติมเต็ม มีครอบครัวแล้วชีวิตดี ที่เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วนะ แต่หมายถึงว่าการมีครอบครัวมันก็เหมือนกับว่ามันมี คนอยู่เคียงข้างยามสมหวัง ยามมีปัญหา เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน หรือไม่ก็ ราศีตุลนะ อีกนัยยะหนึ่งคือที่โสดๆจะมีความสุขอยู่กับ คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางพักผ่อนหย่อนใจ ทำบุญไปนู่นไปนี่กัน ครอบครัว มีความสุข มีความอบอุ่น มีความมั่นคง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีเกณฑ์การใช้จ่ายมาแล้วสำหรับราศีตุลนะ Lover Lover ก็ค่าใช้จ่ายไม่ไปไหนละค่ะ เดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์ใช้จ่ายภายในครอบครัว อาจมีเกณฑ์อย่างเช่น เป็นช้างเท้าหน้าก็ได้นะสำหรับราศีตุลก็อาจจะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ หรือช่วยเหลือน้องส่งเสียน้องเรียน หรือใครที่มีลูกมีเต้าก็จะต้องได้เสียเงินส่งลูกเรียน ค่าเทอมค่าอาหารค่ารถค่าเดินทางอะไรก็ว่ากันไป นะช่วงนี้ก็จะโฟกัสที่ครอบครัวกันเป็นหลักก็ดูแลครอบครัวกันเป็นหลัก ค่ะแม่หมอก็มองว่าอบอุ่นดีนะคะไม่ต้องไปหามันหรอกไอ้อะไรนอกบ้านอะ เอาในบ้านเราให้มันเรียบร้อยก่อนให้มัน อบอุ่นให้มันพร้อมพรั่งให้มันพร้อม นะให้ครอบครัวเรามั่นคง มันจะเป็นจุดเริ่มต้นมันจะเป็นแหล่งก่อกำเนิดที่ดีที่สุด ตัวเราดีครอบครัวเราดีหน้าที่การงานเราดีมันจะเป็นเรื่องที่เลิศที่สุดหลังจากนั้นค่อยมีมิตรภาพก็มีกัลยาณมิตรที่ดีก็ว่ากันไปอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ข้องเกี่ยวข้องแวะ นี่ไง The Fool อย่าใช้จ่ายมือเติบนะจ๊ะอย่าใช้จ่ายมือเติบแล้วก็ The Fool นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครที่ทำงานนะสำหรับชาวราศีตุลถ้างานมันเยอะงานมันยุ่งเนี่ย ก็ ตรวจงานนะคะดูงานให้ดีกัน ทำงานแบบบกพร่องมีปัญหาแต่ว่ามันแก้ไขได้ระวังเจ็บป่วยเมื่อยล้านะคะเจ็บ เมื่อยล้าเมื่อยตัวทำงานแล้วเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นรีบเดินสะดุดหกล้ม เดินชนนั่นชนนี่อย่างเงี้ยนะคะ ประมาทอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเจ็บป่วยด้วย ลมฟ้าอากาศร้อนจัด ฝนตกหนักพายุ แผ่นดินไหวนะภัยธรรมชาตินะ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นขอให้ชาวราศีตุลระมัดระวัง อย่าไปตากฝนอย่าไปตากแดดจัดๆรักษาสุขภาพกันให้ดีเวลามันเกิดพายุลมแรงฝนตกก็อย่าเพิ่งไปขับรถ ชีวิตของเรามันก็ต้องดูแลกันให้ดี ไม่ใช่ว่าพายุหมุนติ้วๆก็ขับรถออกมาเดินออกมาเดี๋ยวกิ่งไม้หรือว่าของตกหล่นตกใส่ก็จะบาดเจ็บกันซะเปล่าๆระมัดระวัง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ราศีตุลขยันมาก เจ็ดไม้ เจ็ดไม้นะ เจ็ดไม้คืองานปังงานเลิศ ชีวิตครอบครัวดีเพราะงานปังงานเลิศมีเงินดูแลกัน ดูแลตัวเองด้วย บางท่านได้ยวดยานพาหนะใหม่ๆสำหรับชาวราศีตุล มี5ดาบ ทำอะไรอย่าฝืน มากเกินไป ทำอะไร ให้มันพอดีพอดี ทำงานหนักก็จะป่วยนะคะ ไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน <laughs> อันนี้มันแน่อยู่แล้วเนาะ ไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไพ่ก็เตือนว่าให้ใช้ชีวิตแบบ พอดีพอดี พอดีพอดีก็คือเดินทางสายกลาง ก็ใช้เงินแบบเดินทางสายกลาง นะคะ ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป แล้วก็ไม่ประหยัดเกินไป ประหยัดเกินจนไม่ซื้ออะไรมาบำรุง ตัวเองก็ไม่ไหวนะ เดินทางสายกลางดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ระวังมิจฉาชีพ ระวังโจร ระวังขโมย ไปไหนมาไหนอย่าไปพก ข้าวของของมีค่าเยอะ อย่าไปทรงเครื่องเยอะประเภทเพชรนิลจินดา ปิดบ้านปิดช่องปิดประตูหน้าต่างให้ดีเนาะ โจรขโมยเราไม่รู้หรอกว่าเขา จะลงมือเมื่อไหร่ แต่ปลอดภัยไว้จะดีกว่า เก็บเงินเก็บทองไว้ในที่ปลอดภัย อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย สถานที่ที่ปลอดภัยก็คือ สถานที่ที่คนปกติเขาอยู่กันน่ะ ไม่ใช่ในที่มืดในที่ลับหูลับตา โอกาสที่จะเจอคนไม่ดีมาทำร้ายเรา หรือปล้นเงิน เนาะ หรือหวังในทรัพย์สินเราอะมันก็เกิดขึ้นได้ ก็อยู่ในที่ปลอดภัย ชาวราศีตุลก็จะได้ไม่พบเจอ คนอะไรที่มันไม่ค่อยดีต่างๆเหล่านี้ ขยันเก็บเงิน นะ เพราะว่าเดือนนี้ จะมีค่าใช้จ่ายกับ เนี่ยในครอบครัว ก็ไอ้ขยันน่ะดีแล้ว เก็บเงินเก็บทองอ่ะดีแล้ว รักครอบครัวดีแล้ว แต่ มีการใช้จ่ายเงินในครอบครัวก็ ใช้ให้มันคุ้มค่า อย่าไป ฟุ้งเฟ้อ อย่าไปแบบ ใช้เงินเกินตัวนะคะ ไพ่เตือนว่ามันมี6ถ้วย 6ถ้วยเนี่ย ราศีตุลเนี่ย ใช้เงินเก่งหาเก่ง แล้วก็มี คนอุปถัมภ์ด้วยนะ 6ถ้วย เวลาลำบากก็จะมีคนมาช่วยเหลือ หรือมี กัลยาณมิตรที่อายุมากกว่า ปู่ย่าตายาย อาจจะมีปู่ย่าตายายที่มีทรัพย์สมบัติ <laughs> คอยแบบ ช่วยเหลือยามขัดสนเนาะ หรือไม่ก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน เมตตาสงสาร สนับสนุนกันเสมอในเรื่องของการทำงาน แต่ก็อย่างที่บอกนะ มันมี The Fool ก็ อย่าประมาทเรื่องของงานนะคะ ก็ตรวจงานเช็คงานกันให้ดี ระวังทำงาน บกพร่องหรือว่าผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ คนเรามันมีแหละค่ะ ไม่มีใครแบบสมบูรณ์ 100% การทำงานพลาด มันอาจเกิดขึ้น แต่เราก็รีบแก้ไขซะ Lover นี่ก็อีกอย่างหนึ่งอย่าประมาทนะ ถึงแม้ว่าราศีตุลบางท่านจะมีคนช่วยเหลือหรือว่า support ทางด้านการเงิน แต่ก็ อย่าประมาท อย่าประมาทค่ะ เก็บเงินเก็บทองไว้จะดีมากสำหรับชาวราศีตุล เรื่องอุบัติเหตุความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็อาจมีลื่นสะดุดหกล้มกันบ้าง บางท่าน ได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนนะ มีครอบครัวสนับสนุน มีคนรักคนเมตตา การเรียนการศึกษามีเกณฑ์ได้ไปไกลถึงต่างแดน นู่นล่ะ จบ การศึกษาขั้นสูงสุด เป็นด็อกเตอร์นู่นล่ะ ต่างประเทศฟุตฟิตฟอร์ไฟภาษาอังกฤษ very well กันไปนะคะ เพราะว่าดวงเนี่ยไพ่การเดินทางต่างประเทศมันขึ้น ไพ่การเดินทางไกลมันขึ้น หรือไม่ก็ถ้าเป็นในแวดวงการทำงานของชาวราศีตุล มีเกณฑ์มีโอกาสทำงานบางท่านได้เนี่ยไปประชุมไป นำเสนอหรือว่าไปติดต่อกับลูกค้าชาวต่างชาติ หรือไม่ก็จะได้เดินทาง บ่อยๆหน่อยนะ เดินทางเพราะงาน เดินทางเพราะงาน เดินทางเพราะงานก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ สุขภาพ Lover ระบบมดลูกรังไข่ ระบบต่อมลูกหมาก ระบบขับถ่ายปัสสาวะ ซีส ถ้ามีอาการให้รีบไปตรวจไปรักษา แต่ถ้าไม่มีอาการ ก็รักษาสุขภาพออกกำลังกายนะคะ สุขภาพก็จะไม่สึกหรอ <laughs> ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ถ้ามีก็รีบรักษา มีไพ่ Queen of Cups เห็นไหมเนี่ย ไพ่ Queen of Cups ไพ่ห้าไม้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลก็จะมีคู่แข่ง มีคู่แข่งในเรื่องของการทำงาน จึงต้องขยันมากขึ้น จึงต้องพยายามมากขึ้น ไม่เป็นไรอาจถูกนินทาบ้าง อาจถูกนินทาเพราะความหมั่นไส้จากศัตรูคู่แข่ง หรือพูดถึงเราไปในทางที่ไม่ดีไม่เป็นไรงานเราเลิศงานเราปังอยู่แล้วใครจะพูดยังไงก็ไม่ต้องไปดราม่าผสมลงกับเขา การเล่นเกมจิตวิทยาหรือว่าเล่นเกมประสาท ให้พวกเขาประสาทไป กันเองเราอย่าไปประสาทร่วมด้วยนะคะ ถอยห่างอย่างที่บอกนะคะก็คือถอยห่างจากอะไรที่มัน บั่นทอนจิตใจนะพลังงานลบอย่าเข้าใกล้ บางทีพูดให้เราบั่นทอนจิตใจก็มีคนเราเนาะ ด้วยความหมั่นไส้ เพราะว่าราศีตุลเนี่ยบางทีเก่ง ทำงานเก่งผู้หลักผู้ใหญ่รักเมตตาก็อาจเกิดความหมั่นไส้ได้ คนเราบางที นะคะ มันก็มีบ้างมันก็มีบ้าง แต่ไม่สามารถเขย่าบัลลังก์ เขย่า ตำแหน่งหน้าที่ของราศีตุลได้เนาะ มี เดอะซัน พลังงานล้น ถ้าให้ 100% เนี่ยนู่นอ่ะไป 1000% อ่ะราศีตุลอ่ะ พลังงานล้น เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็โชคเข้าข้าง มีโชคมีลาภลอยมาในรูปแบบ สัมผัสที่6จะรู้ได้ตนเอง ถ้าจะซื้อก็ซื้อเองไม่ต้องไปฝากใครซื้อไม่ต้องไปบอกใครจะมีโชคลาภอย่างน่าประหลาดใจในเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวราศีตุลได้เงินจากการทำงานแล้วได้โชคลาภลอยฟุกฟลุก แบบไม่ได้ตั้งใจ แบบ เนี่ยเป็นคนมีบุญมีวาสนา The Fool นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบแบบทำบุญทำทานช่วยเหลือคน บางครั้งเทวดาเขาก็จัดสรรให้เบื้องบนก็จัดสรรให้อ่ะเอาไปทำดี ให้รางวัลพิเศษ ได้ลาภลอยพิเศษได้จ็อบพิเศษได้งานพิเศษจะได้รูปแบบพิเศษมาในรูปแบบต่างๆนี่คือโชคชะตา แล้วนี่เลย King of Cups ชีวิตดีการงานดี แต่ใช้เงินเก่งไปหน่อย <laughs> ที่จะติใช้เงินเก่งไปหน่อย หาเก่งใช้เก่ง ตอนนี้หยิบจับอะไรนี่คือมันราบรื่นนะ ต่อให้คุณมีคู่แข่ง คุณก็จะผุดไอเดียผุดงานผุดธุรกิจ มาต่อเติมให้ชีวิตมันได้การเงินหลายๆทาง สำหรับชาวราศีตุล สุขภาพก็ว่าไปแล้วถ้าพูดถึงเรื่องความรักก็คือ10ถ้วย มีเกณฑ์ได้พบคนถูกใจถึงขั้น คบแบบจริงจังเลย10ถ้วยมีเกณฑ์มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ชีวิต คนรักคู่ครอง มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้เพราะมันมี King of Cup แล้วก็มันมีไพ่ The Fool นะเป็นผู้สูงวัยก็ได้ ถ้าพูดถึงถ้าเป็นผู้ชายราศีตุลก็มีเกณฑ์มีโอกาสมีคู่ชีวิต มีคู่ชีวิตเลยนะ เนี่ยไพ่6ถ้วย อาจจะแบบคบกันมานานละ ดูอุปนิสัยใจคอกันมานาน ก็เนี่ยถูกใจคนนี้แหละ จะแต่งกับคนนี้แหละ ก็ว่างั้นนะ ก็จะมีครอบครัวแบบ ไม่ใช่แค่คุยกันตามภาษา คนคุยอ่ะ ก็จะมีครอบครัวเป็นเรื่องเป็นราว ก็อยู่ที่ว่าถ้าเจอคนจริงเจอคนตรงปกก็คือพร้อมสละโสดสำหรับชาวราศีตุล นี่ก็คือพลังงานของราศีตุลในเดือน พฤษภาคมค่ะ ขอให้โชคดี ร่ำรวย ความรักดี สุขภาพดี พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากๆ สวัสดีค่ะ